รุก Channel สู้ด้วยกล สู้ด้วยใจนักกีฬา ใช้ปัญญาเป็นกำลังคาดหวังผล ม้าเรือโคนเม็ดเบี้ยผูกแยบยล ชวนทุกคนล้อมวงโขกหมากรุกไทย สวัสดีเพื่อนๆนักโขกหมากรุกทุกท่านครับต้อนรับเข้าสู่รุก Channel กันเป็นประจำครับแดง AI ขาวผู้เล่น PlayOK เดี๋ยวเราไปดูแต้ม AI ใน EP นี้พร้อมๆกันครับว่าจะน่าศึกษาแค่ไหนครับ คู่ต่อสู้ของ AI ใน กระดานนี้ต้องบอกว่าดีกรีไม่ธรรมดาครับ แต้ม 1,500 เลยทีเดียวเดี๋ยวเรามาดูกัน เปิดมาด้วยเบี้ยคู่ขวา AI ไม่สนครับแทงสกัดไว้ก่อน โอ้โห AI ผูเบี้ยคู่ขวาเหมือนกัน ไม่กลัวเขาเอาเปรียบหน้าเบี้ยเลยไม่เอาครับช็อตนี้ขึ้นเม็ดดีกว่า โคนซ้อนเม็ด AI ก็เล่นม้าขวาครับ มา ขวาปะทะขวาช็อตนี้ เอาละ มาดูฝีไม้ลายมือคู่นี้กัน จะออกม้าขวาเต็มทรงหรือเปล่าคู่นี้ โคนผูกเม็ด เต็มทรงเลยครับสำหรับ AI หมากขาวเลือกโอ้โหเปิดศึกด้วยโคนก้าวร้าว มาดูกันว่า AI จะ ต่อสู้กับโคนก้าวร้าวยังไงครับจังหวะนี้ เลือกใช้ไม้นี้ครับถอยมา อาจจะเตรียมตัวกลายเป็น ม้าเทียม ชัดเจนครับ แปลงกายเป็นม้าเทียมกินตัดมาเลยครับสำหรับหมากขาว เอาเบี้ยสูงแลกเม็ด พอสู้กันไหวอยู่ จังหวะนี้เตะเข้าซอกคอ AI ไปหนึ่งทีโอ้โห AI เตะสวนเลยเปี้ยงนี่แน่ ถอยครับเตรียมตัวผูก AI ครับไม่ฟังเสียงกินบุกเข้ามาเลย ได้ปะทะกันครับช็อตนี้ แต่ขุนหมากขาวยังไม่ได้เก็บนะระวังดีๆ แต้ม AI นี่เรียกว่าโอ้โหเยอะจริงๆจังหวะนี้ไล่โคนก้าวร้าวไปก่อน เอาละกลายเป็นโคนเรียบร้อยเลยทีนี้ ไปนะครับ หุบเรือรอ ผูกไว้ก่อน AI ครับ แทงสวนเลยช็อตนี้ไม่กลัวครับเม็ดยืนสู้เลยครับเอาม้ามาเกาะโคนทำยังไงดีโอ้โหขุนผูกสิ เหนียวจริงๆ AI นี่เอาละครับ พร้อมรบทุกรูปแบบแล้วสำหรับหมากขาว AI ไล่ม้ากลับไปก่อน ไปครับม้าสลับ จับเรือครับผม โอ้โห จับขุน AI กดน้ำไว้ก่อน หลบครับขุนแดงไม่ชอบน้ำ สองลำเลยจ้ะพอไหม AI บอกมาเราก็มีเรือเหมือนกัน มาดูว่าเรือใครจะเครื่องแรงกว่ากันครับ เดินโคนบุก ถอยมาตั้งรับ AI เสียบ ช็อตนี้เอาไงโอ้โห ยังดิ้นได้ครับไม่ตายง่ายๆหรอก AI โอ้โห เอาละครับแลกหมัดกันแล้วครับที่ปีกซ้าย ชุลมุนแล้วครับอย่างนี้ โอ้ยใช่ไหมสับไป กิน อ่ะ ยังต้านไหวไหมเนี่ยสำหรับหมากขาวโอ้โห AI เขามีแผนลับครับโอ้โหแต้มลับง่ายสิอย่างนี้ แม่ แพ้เหลี่ยม AI ครับสำหรับหมากขาวช็อตนี้ เอาไม่อยู่จริงๆอ่ะกระโจนม้าเกาะโคนไว้ก่อน กิน ดูครับเนี่ยความร้ายกาจของ AI ครับ ปีกซ้ายกลายเป็นได้เปรียบเลย เปียหงายตัวเดียวอ่ะกินเข้าไปครับ แลกกันเดินโคนเอามาขายเลยจ้ามาแลกหมัดครับช็อตนี้ AI พร้อมไหม พร้อมบวกเสมอครับกินเข้ามา แลกกันครับ เปี้ยง มาดูว่าช็อตนี้ AI เขาจะรับมือยังไง จับเรือครับผมฟาดไปทีหนึ่งอุ้ยจุกเลยครับ เล่นเอาหลังยอกเลยดอกนี้ ไปครับดูครับเนี่ย มันไม่ง่ายครับจะกินฟรี AI นี่ เอาละครับ ถอยม้าไว้ก่อน กินเรือตัดออกไป ปลดอาวุธหนัก ล้อมกรอบไปเรื่อยครับ กลยุทธ์ เขียดลัดงู ไปนะครับ เดินโคนครับบุกเข้าไปอีกโอ้โหทางโคนสวยซะด้วยสิปัญหา เลี้ยวมานี่ ไปครับมาทำไมม้าขาวโขนจิกเข้าไป ขุน โอ้โหกะไม่ให้เกิดเลยครับสำหรับม้าขาว เดินเรือ เกาะหลังม้าไว้ก่อน AI จับเรือฟาดไปอีกทีหนึ่ง หลบเข้ามุมร้อยศพ จิกครับโอ้โห เด้งมานี่ ดูครับ เดินขุนครับจูบเรือเอาไงดีเนี่ยสำหรับหมากขาวโอ้โห ไปไหนไม่ได้เลยครับผม พื้นที่ส่วนใหญ่โดนหมากแดงปิดล้อมไว้หมดแล้วครับผมช็อตนี้ครับกินตัดม้าออกไปเลยครับผมเปี้ยงเข้าให้ โอ้โห ขายสมบัติเก่ากินเลยสำหรับหมากขาว แล้วจะสู้ยังไงครับเนี่ยเดี๋ยวเติมโคนเข้าไปอีกตัวหนึ่งนี่ก็โอ้โหจุกเลย ก็รับชมเพื่อเป็นแนวทางในการศึกษากลยุทธ์แม่ไม้เล่ห์เหลี่ยมหมากรุกไทยกัน ต้องขอขอบคุณผู้เล่น PlayOK ทุกท่านครับและขอขอบคุณผู้พัฒนาโปรแกรม AI ครับชื่นชอบกดไลค์ถูกใจกดแชร์เป็นแฟนพันธุ์แท้กดติดตามเจอกันในกระดานหน้าครับสหายนักหกทุกท่าน